แท้แดสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็เอาตะกร้าของเล่นนะครับที่ เก็บโมเดลนะครับ ตัวเล็กนะครับมาให้ดูกันครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่ ตัวที่1เลยนะครับ ฟ้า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 ดูนะครับว่าจะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับ ครับ นี่ฮักเขียวเป็นไงล่ะครับนี่มีไฟด้วยนะครับ อันนี้น่าจะตัวละ20 บาทนะครับเห็นไหม ถือว่างานใช้ได้เลยนะครับไม่แพงด้วย โยกขาได้ด้วยนะ อ๋อ โยกแขนได้ด้วยโอเคฮักเขียวยืนตรงนี้นะ ยืนนิ่งๆห้ามดื้อ ต่อไปจะได้ตัวอะไร แอนท์แมน อันนี้น่าจะตัวละ20 บาทมันจะมีกล่องนะครับ มีกล่องแต่ตัวนี้ไม่มีไฟนะแอนท์แมนยืนไว้ตรงนี้นะ ตัวต่อไป เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อาวุธของตัวใดตัวหนึ่ง นะตัวต่อไป โอ้ Rocket นี่ Rocket ในเรื่อง Guardian of the Galaxy นะครับแล้วก็มาเล่น Avenger ด้วย เป็นแรคคูนนะครับเป็นแรคคูนที่ กวนๆนิสัยกวนๆนี่ ตัวต่อไปI am Groot นี่นะครับเป็นสหายของ Rocket นี่ ให้ดูใกล้ๆอันนี้เป็นตอนสมัยหนุ่มๆแน่นอนเลยครับเป็นตอนสมัยหนุ่มๆชอบเล่นเกมนะครับ ชอบเล่นเกมกด นี่ ยืนข้างหลังแรคคูนไว้ ตัวต่อมา นี่ไอรอนแมนสีน้ำเงินนะครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะมีติดอาวุธด้วยนะครับนี่เห็นไหม เฮ้ยมีปุ่มด้วยนะครับ มีไฟไหมแสดงว่าถ่านหมดครับจริงๆมันต้องมีไฟนะครับแต่ถ่านหมดแล้ว กางขาได้ด้วยนะ อุ้ย เอา I am good มายืนก่อน I am good ขารู้สึกจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ I am good นี่ ตัวต่อไป อันนี้ Ant-Man ซ้ำกันครับเอาออกดีกว่า ต่อไป Black Panther นี่นะครับ โอ้มีไฟด้วยนะครับ Black Panther ยกขาได้ด้วย แพนเตอร์ยืนไว้นะครับ ตัวต่อไป โอ้กัปตันมาร์เวล หน้าเจ๊แกจะดู โหดๆหน่อยนะครับมีไฟไหม มีไฟด้วย นะ สวยสวยสวย นะ ยืนไว้ตรงนี้ ต่อไป ตัวอะไร เล่ไอรอนแมนนะ นี่ปล่อยพลังแล้วด้วย ยกแขนนะเอ้ยงอข้อศอกได้ด้วยเห็นไหม งานดีดีหมุนหัวได้ด้วย ยกขาได้ด้วย โอเคนี่ถอยไปหน่อย อุ้ย ถอยไปหน่อยนะเพื่อนๆจะได้ยืนได้ด้วย แอนแมนตัวจิ๋วอยู่อย่างนี้ แอมกูส แอมกูสอยู่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกเก็ตยืนใกล้ๆอันนี้คือเขาเป็นสหายกัน มีไอรอนแมนสีน้ำเงิน แบล็คแพนเตอร์นี่อันนี้ก็ไอรอนแมน นี่อันนี้คืออาวุธของไอรอนแมนนะ แล้วนี่ตัวสุดท้ายมาแล้วทานอสมีไฟด้วยนะ มันม่วง โอ้โหโอเคนี่ก็คือของเล่นโมเดลขนาดกลางนะครับ สูงประมาณ 20 เซนนะครับนี่ โอเคมาโอเค ยืนเรียงกัน ไอรอนแมนสีน้ำเงิน อย่างเงี้ยครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับของเล่นของพี่ก็ หมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไปก่อนนะครับถ้ามีของเล่นอะไรใหม่ๆจะมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันอีกนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเล่นใหม่ๆนะครับไปแล้วนะครับ เย้